Katanyu Tonight
ขอขอบคุณบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวไวwow ถึงเครื่องจนต้นตำรับต้องร้องว้าว
เอาละครับกลับมาสู่ช่วงเล่นเกมครับกับเกมที่ชื่อว่า Die Hard คนอึดตายยากครับผม กติกาการเล่นเกมต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยจะมี 2 ทีมด้วยกันฮะทีมแรกฮะอูโน่หลาวทองกับเดอะมีนครับผม และอีกทีมฮะเป็นจอร์ดี้กับโจโจ้คอมเมเดี้ครับผม
คือผมต้องอยู่ทีมเดียวกับมันเหรอ
คุณต้องอยู่ทีมเดียวกับมันใช่สองทีมนี้นะฮะจะแบ่งกันสู้กันทีละคู่ คู่นี้1 2ปั๊บปั๊บอย่างงี้ โดยการต่อสู้ก็คือให้พูดให้อีกคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งพูดให้ตัวเองรอดแล้วพูดให้อีกคนหนึ่งตายคนไหนเล่าเรื่องแล้วแพ้ด้วยการตายก็คือคนนั้นแพ้ไป คนชนะต้องฆ่าอีกคน
ตายแน่
ไม่
กูทีมเดียวกับมึงค่ะ
ไอ้นี่กติกาไม่รู้เลย energy เต็ม
ผมเปลี่ยนคู่ได้ไหม
เฮ้ยเห็นด้วย
จอร์ดี้ ประกบอูโน่ก่อนเสร็จแล้วเดอะมีนเจอคุณโจโจ้เข้าไป
ได้ ติดใจตั้งแต่พระบิณฑบาตเลยเมื่อวานแล้ว
เอาละเราจะแข่งกัน2รอบแล้วถ้าเกิดว่าเสมอกันจะแข่งรอบที่3ให้ส่งตัวแทนออกมาเจอกัน เอาละคู่แรกครับระหว่างอูโน่หลาวทองกับจอร์ดี้ Die Hard เริ่มครับ จอร์ดี้ก่อน
ผมเอาระเบิด
จอร์ดี้เริ่มก่อน
อ้าปาก
ไม่ตายไม่ตาย
ให้เขาพูดให้จบ
ให้เขาพูดให้จบก่อน
เอ็งอย่ารีบก่อนไอ้หนูเอ็งต้องใจเย็นๆเอ็งต้องมีสติกว่านี้
ระเบิดอยู่ในมือเลยเนี่ย ผมเอาระเบิดในมือผมเนี่ยใส่ไปในปากพี่แล้วก็ปิดแล้วก็เย็บปากพี่ให้พี่กลืนลงไป
พี่เอากรรไกรตัดแล้วพี่เอาฟังใส่ปากเองแล้วพี่เอารถ ทับปากเอง มึงตายแน่นอน
ตอนนี้พี่เอารถทับปากผมอะผมกลิ้งออกขวาแล้วผมวิ่งอ้อมไปต่อยพี่พร้อมกับระเบิดอีกก้อนหนึ่งใส่หน้าพี่
กูทับมึงฝั่งขวาอีกทีนึงอ่ะ แล้วกูลากมึงไปแล้วก็มาชนกันรถชนกันเชื่อไหมว่ารถชนกันอ่ะตัวมันอยู่ตรงกลางแล้ว ตายแล้ว
ผมรู้แล้วผมอยู่ตรงกลางผมก็เลยขุดหลุมเอาไว้ผมก็ลงหลุมเนี่ยอ้อมไปอยู่หลังรถแล้วขึ้นมาหักคอพี่
ไม่มีหลุมมีฟุตบาทอย่างเดียว
มันเป็นฝาท่ออยู่ตรงนั้น ผมเป็นฝาท่อผมเปิดเอาไว้ผมทาสีทับไปเหมือนถนนผมก็อ้อมไปเหมือนเดิมเอามีดปาดคอพี่พี่กำลังจะตายใน5 4 3 2ครับ
ผมเอารถอะ ลงไปในท่อตามเข้าไป <laughs> ตามเข้าไปแล้วผมไปเหยียบมันอะ
แล้วคุณ
ตายดิน้อง
สัตว์โคตรทอมแอนเจอรี่เลย
ไอ้เหี้ยดูอะไรมาวะ
อ้าวเจอรถเข้าไปในท่อแล้ว
ผมกะแล้วว่าเขาจะขี่รถเพราะความบ้าของเขาเนี่ยเขาขี่รถมาผมตั้งใจแล้วผมติดระเบิดไว้ในท่อเต็มไปหมดเลย รถเนี่ยกลับหลังไปไม่ได้ขึ้นก็ไม่ได้ผมกดสวิตช์ระเบิดตายในท่อ
ผมไม่ลงในท่อ
อ้าวคุณอยู่ไหน
ไม่อยู่บน
อ้าว
เอาแล้วรถอ่ะ
ลงไปเองไง
ส่งรถไปเอง
บังคับรถบังคับ บังคับรถบังคับ
เอาแล้วสวยแล้วเอามึงทำไง
พี่ฆ่าผมยังนะ
โดนแล้ว
มึงต้องพยายามให้เขาตายด้วยนะ
เอาโดนแล้ว
เนี่ย
ตายยังไงวะ
ตายด้วยอะไร
ตายยังไงแล้วเขาตาย
1 2 3 4 5ตายแล้วผมนับเองอะ
ตายยังไงล่ะ
นับตายเลย
ก็
สาเหตุ
ผม
สาเหตุต้องมีเหตุผล
เขาไปกดระเบิดนะ
แล้วไปโดนระเบิดตัวเอง
ผมไปกดป่ะ ผมหรือเขากดวะ
ผมที่ระเบิดผมกดในท่อ
ก็ตายเขาตายเองเพราะว่าผมขึ้นมา
คุณโดนระเบิด
ผมไม่ลงไป
คุณลงไปคนเดียว
ผมเอารถบังคับลงไปอะ
กูว่ามึงไม่น่าเล่นเกมนี้นะ
ผมวางระเบิดให้เขาแล้วผมกดระเบิดแล้วผมตายเหรอวะเนี่ย
ตายเพราะว่าพี่ไม่ลงไปพี่ขับรถบังคับลงไป
ใช่
ผมก็ไม่ได้ลงไป
เอ้า
อ้าว
ผมเล็ง snipe อยู่ไกลๆเลย
มึงพูดเต็มๆไม่ได้เหรอ
sniper
โอเค
ไออูโน่หลาวทอง
นี่
วันนี้คือวันตายของเจ้า
โอ้โห
เปรี้ยงกระสุนลงตรงหัวใจพี่เลย
ต้องหัวใจ
เต็มๆตายกระดิกไปไม่ได้
พี่ควักหัวใจออกมา หัวใจมาแล้วก็เต้นเต้นเต้น
เอามาพิสูจน์
ได้
จัดทอมแอนเจอรี่
ภาคสอง
เอ้ย
ได้
เอาหัวใจออกมา
เอาใจออกมาแล้วเต้นแล้วเขาตายไง
แล้วผมตายยังไงต่อ
เขาตายไง
ตายตรงที่ก็คือพี่ขว้างใส่หน้าเอง
คว้างหัวใจพี่
คว้างหัวใจตัวเองคว้างใส่หน้า
หัวใจ
ผมหยิบหัวใจพี่มาอย่างนี้ แล้วผมก็ฉีกมันออก แล้วก็ขยี้พี่ก็ตาย
ไม่ใช่หัวใจ อันนั้นคือหัวนมพี่
ผมฉีกหัวนมพี่เหรอ
ใช่
ว่าทำไมอันเล็ก
พี่หยิบหัวนมพี่จ้า
เอาเหรอเขาจิกหัวนมแล้วสุดท้ายเขาตายไง
เขาตายตรงที่ ปืนอะ เคยดูจัดดับป่ะพี่
เคยดูครับ
เจ็บประจันบาน
งี้
จ่าดับเขาใช้ปืนสั้นนะมึงเมื่อกี้มึงทำเสียงปืนรัว
ไม่ใช่ก็ปึ้งปึ้ง
อ๋อโอเคโอเค
ยิงหลายนัดยิงหลายนัด
โอเค
มีสองอันนะ
ยิงหลายนัด
โอเค
เป็นไงเจอจ่าดับ
ผมสร้างบาเรีย
มึงสร้างบาเรีย
ยิงผมไม่เข้า แล้วผมก็หยุดเวลาทุกอย่างหยุดพี่ก็หยุดพี่ทำในไม่ได้เลย
ไอสัตว์ทอมแอนเจอรี่เจอมาเวล
ผมก็ไป
แม่งฝั่งนู้นมาเวล
มาเวลแล้ว
ดึงฟันพี่ทีละซี่ทีละซี่ทีละซี่แล้วก็ใส่ฟันใหม่ที่เป็นระเบิดทีละซี่ทีละซี่กดปึ้มพี่ตายเลย
มาเวลแล้ว
พี่ไม่มี area
บาเรียบาเรีย
บานเลย มึงเอาพื้นที่ทำอะไร
บาเรียบาเรีย
บาเลีย
area เป็นพื้นที่
ก่อนที่เองจะสร้าง area
บาเลีย
บาเรีย
ผมชอบพูด barrier
มึงพูด area
ยังงงไปหมดแล้ว
ผมก่อนที่เขาจะสร้าง area
สร้างบาเลีย
ไอสัตว์ซื้อเอง ผมกำ barrier ไว้อย่างเงี้ย แล้วผมหยิบเข้ามาอย่างเงี้ย
เคี้ยวเหรอ
เคี้ยวเลยเหรอ
เฮ้ยแดกเลยเหรอ
กินเลยเหรอ
แดกคุณแดกคุณแดก
แดกเขา
แดกเขาไปแล้ว
คุณโดนเขาแดกแล้ว
เอาผมอยู่ในบาเรียแล้วพี่เคี้ยว
ใช่เคี้ยว
ผมขยายตัวให้เล็กลง
ขยายตัวให้เล็กลง
ขยายตัวให้เล็กลง
มึงเล็กแล้วมึงเล็กแล้ว
โอ้โห
ผมว่ามันมีการติดเชื้อ
แต่ละคน
ย่อ
ย่
ย่อ
อตัวให้เล็กลงขยายตัวให้เล็กลงงงเลยสัตว์
ตัวให้เล็กลงเข้าไปในร่างของพี่ และผมจะขยายตัวใหญ่ให้ร่างพี่ระเบิดออกมา
ชื่อแอนท์แมนแอนท์แมน
พี่เอามือเข้าไปนะตามหาเอง
เอามือไปตามหา
เอาเข้าไปในท้องเหรอ
เนี่ยทอมเป็นเจลลี่ไหม
เอาตามหาอุ้ยเหี้ยแว่นหลุดเลยตามหาตัวเองตามหาเขาในตัวแล้วทำอะไรต่อ
ทำเองแล้วพี่ ดันเองขึ้นมา พี่ปั้นเอง เป็นพื้น
เฮ้ย
เป็นพื้น
ปั้นเป็นพื้น
เป็นพื้นแล้วพี่เหยียบ
เนี่ย
มึงตายได้เชื่อ
อ่ะมึงเป็นพื้นแล้วทำไง
ตายแน่นอน
ผมเป็นพื้น
พื้นว่ารักแถบแบบว่ารักพื้น อะไร
ผมก็เลยรู้สึกว่าผมทนไม่ไหวแล้ว
มึงทนไม่ไหว
ผมวิ่งไปร้านขายปืน
เฮ้ยมึงเป็นพื้น
แล้วผมเอาปืนกระบอกหนึ่งครับผมเป็นพื้นแล้วผมวิ่งไปร้านขายปืนไม่ไหวแล้วผมเอาปืนมากระบอกหนึ่งผมยิงตัวเองแล้วผม ตายเลย
ยอมแพ้เลยเหรอ
ฆ่าตัวเองเลย
อูโน่ชนะครับผม
พื้นวิ่งไปซื้อปืน
เฮ้ยมึงชนะค่ะ
มึงชนะ
ไม่ดีใจครับ
โอ้
และพี่ไม่ดีใจ
เอา
ทำไมอ่ะ
ที่มีเขาจะแพงอะ
มันพูดอะไรวะ เฮ้ย
จักจี้ตัวเองอะ
มึงมองทางนู้นสิเขาจะเห็นหน้ามึงไหมล่ะ
เอามาเหรอจากใคร
รอบแรกครับอูโน่ชนะไปแล้วทีมนี้นำไป1-0ครับผม
ครับ
รอบต่อไปครับโจโจ้
ผมมาปืนยิงแม่งเลย
เฮ้ย
เอาทางนี้
ฝั่งโน้นเลย
เดอะมีนฮะเจอคุณโจโจ้ครับ
ได้ครับ
ไปครับ Die Hard รอบ2 fight ครับ เริ่มจากเดอะมีนก่อนครับ
ไฟครับ
เนี่ยจังหวะอยู่ใกล้ๆผมสับศอกเข้าท้ายทอย อย่างนี้นะ เรียบร้อยตาย มันโดนเส้น
โดนเส้น
ใช่
ขำเลยหาอะไรขำ
แต่วันก่อนผมไปนวดมา ผมไปนวดทำให้เส้นตึง เส้นตึงผมเลยไม่เป็นไร
เส้นคลายเส้นคลาย
มันตึงเพราะพร้อมรับแรงศอกเขา
เช
อ๋อ
มันแข็ง
็ด
เส้นมันแข็ง
เด้งเลยศอกเด้งเลย
ศอกพี่ก็เอ้ยโอ้โหพี่ก็เจ็บพอพี่เจ็บ
เจ็บ
พี่ก็เหนื่อยพี่ก็ไปกินข้าว
นี่บังคับให้กูไปกินข้าวแล้วนะ
พี่ไปกินข้าว
กูไปกินข้าว
พอพี่ไปกินข้าวผมก็ปลอมตัวเป็นพ่อครัว
โอ้โห อ๋อเหรอ
ผมไปปลอมตัวเป็นพ่อครัวไปดักรอพี่ไว้ผมก็หั่น
โอ้รอ
รอ
หั่นอะไร
หั่น
อย่าหั่นระเบิดนะไม่หั่นระเบิด
ฮันแน่
หั่นปลาหั่นปลา
หั่นปลาหั่นปลา
ฮันแน่ไม่เล่นเลย ผมไปหั่นอะไรฮันแน่
โอ้ยไอ้นี่ตั้งใจฟังอยู่นี่ตั้งใจฟังอยู่ขอโทษ
หั่นปลา หั่นปลาหั่นปลา
หั่นปลาหั่นปลาไม่ใช่หั่นแน่
หั่นปลา ระหว่างที่พี่เผลอผมเอายาพิษออกมา
เฮ้ย
ยาพิษออกมาแล้วพอพี่เผลอผมว่ามีดแทงพี่ตาย
เอ้าแล้วยาพิษอ่ะ
เอายาพิษมาทำไมอ่ะ
หยิบยาพิษมาทำเหี้ยอะไรวะ
ทาที่มีดปะ
ไม่ได้ทา
โอเค
โอเค
เอามีดแทงเฉย
แทงตรงไหน
แทงที่ศอก
แทงที่ศอก
แทงที่ศอกกูไม่ตายอยู่แล้ว เอางี้แทงที่ศอกกูไม่ตายอยู่แล้ว
เลือด
มันโดนแค่ศอกอ่ะ
มันก็จะไหลออก
ไม่เป็นไรกดแผลไว้30 วิถ้าแผลไม่ลึกพอเนี่ยเลือดหยุดไหล
ผมก็เลยแทงศอกอีกข้างหนึ่งพี่ก็กดไม่ได้
ไม่ให้กูฆ่าเลย
พี่เอ้ยพอกดนี่เอ้ย
แม่ง
ไหลเอ้ยข้างนี้ไหลเอ้ยข้างนี้ไหล
แทงกูไม่ยั้งเลย
มึงไม่แทงออกไว้
ผมอยากเห็นพี่ก็ตายอย่างทรมาน
นี่กูก็ ปึ๊บ นี่หยุด
ห้ามเลือดไว้
หยุดเลือดแล้ว
ห้ามเลือดไว้
วิธีห้ามเลือดยังไงนะที่เคยสอนห้ามเลือด
อย่านะเลือด
เหี้ย อย่าแล้วเลือดแล้วได้ไงต่อแล้วพี่ทำไงต่อ
ห้ามเลือดเสร็จจ้ะ
ห้ามเลือดเสร็จ
อันนี้คือจังหวะเข้ามาแทงใช่ไหมคือตัวเขาต้องอยู่ใกล้ๆแน่ๆแหละ เมื่อกี้แทงข้างแทงข้างนี้ รอบสองแทงข้างนี้จังหวะที่แทงข้างนี้มีดต้องมาใต้นี้ละผมหนีบ
หนีบมีดเหรอ
หนีบมีดเสร็จปุ๊บมีดปลายมีดจะหันออกด้านนี้ใช่ไหมผมเบี่ยงนี้เลย ปั๊บปั๊บปั๊บจึก
เอ้าไอ้ที่กูตายเหรอ
เข้าชายโครงคนนี้ตายอ้าวโอเคเราสองคนชนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ โดนพี่
โดน
ไม่โดนเขานี่
นี่ชายโครงชายโครง
แล้วก็เลือดตกโครงตาย
เลือดตกโครงออกมา
เลือดตกโครง
คุณทำยังไง
ผมวิ่งไปหาหมอได้ทัน ไปหาหมอหมอเทวดา
หมอเทวดาด้วย
หมอครับช่วยด้วยครับหมอก็ช่วยผมก็รอดออกมา
โอ้โหง่ายๆเลย
หมอมึงช่วยเร็วเนาะ
ง่ายๆเลย
มันเล่นเกมอะไรวะ GTA ป่ะ
คุณรอดออกมาแล้วไงต่อคุณรอดออกมาแล้วไงต่อ
ผมรอดออกมาแล้วผมก็ ไปปลอมตัว
มึงปลอมตัวอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเนี่ยขยันเป็นสายลับเหรอขยันปลอมตัวเหลือเกิน
ผมไปปลอมตัว
รอบนี้เป็นอะไร
เป็นคนรับสมัครแข่งวิ่งมาราธอน
โอ้โหไปซะลึกเลยไปซะลึกเลย
ผมก็ไปชวนพี่
แม่งจำได้เมื่อวานสัมภาษณ์ว่าผมอยากวิ่งมาราธอน ไอ้สัตว์แม่งจำดี
พี่ครับมีงานวิ่งมาราธอนครับ
ปลอมตัวเป็นคนจัดวิ่งมาราธอนแล้วมาชวนเขาวิ่ง
พี่เขาไปสมัครวิ่ง
เอ้า
แล้วพี่เขาวิ่งวิ่งอยู่เขาเหนื่อย เขาหยิบยาดมมาดม ผมวางยาพิษไว้ในยาดม
โอ้โห
ตอนไหน
กูโดนยาพิษตายแน่เลย
วางไว้วันก่อนหน้า
โอ้โห
เป็นแพ็กเกจแถมมากับงาน
อ๋อ
แถมมากับเสื้ออะไรอย่างงี้
ให้เขาดม
เขาก็ดม ดมเสร็จปุ๊บ ยาดมติดจมูก ตาย
ตายไม่ได้ตายเพราะยาพิษ
ไม่ตายเพราะยาพิษอ๋อมันอุดรูจมูกไว้
พอเขาเหนื่อย
แต่มันอุดรูเดียว แต่ดัน ครั้งนี้เป็นหวัด ตาย
เอ้าโจโจ้จะตายกันไปแล้ว
ไม่สู้
เชียร์ตายอนาถทำไมไม่หายใจทางปากอ่ะ
ช่วงนี้เป็นภูมิแพ้ ว่ะ ตกใจอะนี่
ลืมหายใจละตาย
ไม่งั้นรอดแพ้ด้วยอะนี่ไอเราชอบวิ่งมาราธอนเนี่ยอยากร้องอ่ะ
เอาละถ้างั้นถึงช่วงเวลาของคู่ชิงแล้วฮะจอร์ดี้ต้องสลับที่กับโจโจ้ฮะนี่คือคนที่จะตัดสินฮะว่าการแข่งขัน Die Hard คนอึดตายยาก ใครจะอึดกว่ากันรอบแรกเนี่ยเริ่มที่จอร์ดี้ไปแล้วรอบ2นี้จะเริ่มที่คุณอูโน่หลาวทอง
จับเวลาไหมครับ พี่จับเวลาไหม พี่จับเวลาไหมตอนนั้น5 วิจับเวลา
ไอ้สัตว์ต่างคนต่างไม่ฟังกัน เย้ย
ไป เริ่มครับ
คือ ที่คุณนั่งอยู่แล้วคุณใส่หมวกนะ
ครับ
มีดเต็มหัวคุณไปหมดเลยนะ
เฮ้ยผมโดนแล้วเหรอ
คุณเอามีดไปในหัวเขาแล้วเหรอ
มีดไปในหัว ใช่แล้วคุณเนี่ยเพื่อนคุณกดมีดแล้ว
โหเฮียบางกว่าใจกูอีก
ไม่มีเลยนะ
มีด
ตายแล้ว
ยัง อันนี้นอกเกม
ให้คุยกันเล่นนอกเกมเลย
กลับมาก่อน
ลุงข้างเลย
มีดอยู่ที่หัวแทงหัวเขา
แทงหัวอันนี้คือ simple
simple อ่ะคุณทำไง
ผมนี่รับมือไปแล้วผมไปฝึกวิชาหัวเหล็กที่วัดเซาหลิน
รอบที่แล้วมันก็ฝึกเส้นเอ็นนะพี่ ใช่ แม่งเก่งจัดอ่ะ
แล้วฝึกแล้วไงต่อ
ที่ผมบางไว้เนี่ยเพราะว่าไปฝึกวิชามา
โอเคแล้วคุณทำไงต่อ
มีดมันก็สลับไปพอมีดมันฉลับปุ๊บมันก็เด้งเด้งตุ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 ้งกลับไปโดน
เสียงมีดเด้งไงนะ ตุ้ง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 โอ้ยเหี้ยมีดเด้งน่ารักมากไอ้สัส
ดังเป็นกองเลย
มีดก็เด้งกลับไปปักเข้าที่อก อูโน่
โอเคฮะ
ใช่
หมอมันด้วยกันนะมึงอ่ะ อกข้างกูเลย
แล้วคุณทำไงมีดปักที่อกคุณแล้ว
อกไก่
หนีบ
เฮ้ยคุณหนีบ
หนีบมีด
ด้วยนิ้วเนี่ยนะ
รับไว้ด้วยมีด
รับปุ๊บเอามีดมาดูด
เฮ้ยโห
จุดไฟที่ปลายมีด
เป็นมะเร็งตาย
หยิบมีดมาดูด
หยิบมีดมาดูด
หลังจากนั้นผมปั้นมีด
ปั้นมีด
เรื่องเดิมเลยนี่ทอมแอนเจอรี่
ปั้นมีดเป็นรถยนต์
ไอ้เชี่ยปั้นมีดเป็นรถยนต์
เล่ารถยนต์ลงท่ออีกไหมไอ้สัตว์
อ้าว
ปั้นมีดเป็นรถยนต์ผมขว้างรถยนต์ใส่เขา
คุณขว้างรถยนต์
รถยนต์อัดเขาเข้ากับกำแพงแล้วไม่มีอะไรมายุ่งกับเขาได้อีกต่อไป
แล้วคุณทำไง
ทางรถยนต์เป็นมีดใช่ไหม
ไม่
มีดเป็นรถยนต์
เป็นรถยนต์
แต่ผมเตรียมการไว้แล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าเป็นรถปุ๊บผมตั้งด่านให้ตำรวจมาตั้งด่าน
มึงปลอมตัวเป็นตำรวจอีกปะเนี่ย
ไม่อันนี้จ้างมาตำรวจผมจ้างมา
ปลอมไปหมดเลย
ตั้งด่านเลยเหรอ
ตั้งด่าน
โอ้ซับซ้อน
พอตำรวจเห็นรถมาปุ๊บเอ้ยจอดกันครับ แล้วก็ลงไปตรวจ พอไปตรวจก็เจอว่าคุณเมาแล้วขับ
ฉันไปกินแอลกอฮอล์เมื่อไหร่
คุณไปกินมาเมื่อวานมันยังเหลืออยู่ในเลือด
อะไรไงแล้วมันถึงตายไหมหรือว่ามันยังไง
แล้วเขาก็เลยโดนจับเข้าคุก แล้วพออยู่ในคุกเขากินหนมน้า
โอ้
อย่าบอกนะ
ใช่แล้วเขาก็เลยโดน คนในคุกเอายาสีฟันแทงตาย
ยาสีฟันเขามีแต่แปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
ไอ้เหี้ย ยาสีฟันแทงได้ไงวะ
กูว่ามึงเนี่ยแหละที่กินนมน้าเลยตัวมึงเนี่ยแหละ โดน
ตอนที่เขาจะเอาแปรงสีฟันยัดเข้ามา ผมจับแปรงของผมมาแปรงฟันก่อน
เฮ้ย
แปรงไปแปรงมาแปรงล่างเลยทีนี้
เฮ้ยคุณแปลงร่างเหรอเป็นอะไรอ่ะ
ไม่แปรงข้างล่าง
แปรงล่าง
เราก็นึกว่าแบบแปลงร่างไปเลย
นึกว่าเรื่องใหม่อีก
ผมแปลงร่างเสร็จปุ๊บ ผมจับมีดอ่ะ กรีดตัวเอง กรีดหน้ากรีดตา
เป็นคนบ้าไปเลยแกล้งบ้าไปเลย
กรีดหน้ากรีดตากรีดหัวใจกรีดทั้งตัวตัวเป็นเลือด กรีดให้เขาดูว่าเอ้ยผมก็ทำร้ายตัวเองได้นะ
ขู่ไป
ข่มขวัญ
หลังจากนั้นผมแทงเพื่อนผม
เฮ้ย
ใครไม่ใช่กูเนาะ
แทงเพื่อนผมคนหนึ่ง
ไม่ใช่กูแน่
แทงโชว์ว่าผมสามารถฆ่าคนได้ โดยที่ผมไม่ต้องใช้ใคร
แต่ชัวร์ก่อนไม่ใช่กู
ใช่ไม่ใช่
โอเค
แล้วหลังนั้น ผมหยิบมีด ปั้น
มึงเสียเพื่อนไปแล้วนะ
ปั้นอีกแล้วเหรอไม่ปั้นมีดอีกแล้ว
ปั้นอีกแล้วเรื่องเดิม
ชอบปั้น
ปั้นเก่ง
ไอ้สัตว์ทำค่ายเพลงไหมไอ้เหี้ย ปั้นมีดเป็นอะไรรอบนี้
ปั้นมาผมฟาง
ปั้นเป็นอะไร
ขว้างก็ไม่ขว้างด้วยฟาง
ฟางเลย
ผมฟาง
ฟางไปเลย
ฟางอะไร
ฟางฟ้ายามเย็น ตลกเหรอ
ได้อยู่ฟางไปที่ใครฟางไปที่เขา
ฟางไปที่เขา
แล้วโดนเขาโดนไหม
เขาไม่โดน
แล้วเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อ
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
เราต่อไปหนูเราต่อไป
เด้งกลับมาผม
เฮ้ยไอ้ที่นี่อยากจบแล้ว
ผมจะมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมไม่ใช่ปั้นนะ วางมีด
วางมีด
อ่าน
มีด
เมื่อไหร่มุงนี้จะจบใบสัตว์
ทำให้เขาตายก่อนสิ
ทำให้เขาตายมันก็จะจบไง
ผมก็เลยวางยาพิษ
อ้าวเหี้ยวางยาพิษอีกแล้ว
คุณอยู่ที่ไหน
ผมอยู่
คุณอยู่นี่ เธอนั่นอยู่ไหน
ไอ้สัตว์แม่งไป
แม่งยิงเลย
tie-in เพลงตัวเอง
ครับ
คุณ
ตอบเขาสิคุณอยู่ไหน
เขาทำอะไรผมนะ
มึงทำอะไรเขาเนี่ย
แต่ความไม่ได้
มึงทำอะไรเขาหรือยัง มึงทำหน่อยสิ
อย่าฆ่ากันเลย
สงบสุขดีกว่า
สงบสุข
สงบสุข
อย่างดังสำนวนที่สุภาษิตเขาว่าอะไร
กำขี้ดีกว่ากำตด ช้างขี้ให้รีบตัก
ไม่ใช่ ดังสำนวนสุภาษิตที่ว่า
ขี่ช้างขึ้นภูเขา
ไม่ใช่
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
กรรมใดไม่อยู่
กรรมกูไม่รู้มั้งไอ้เหี้ย
กรรมใดไม่อยู่กรรมขี้ดีกว่ากรรมตด
กรรมใดไม่อยู่กรรมแบ
เชี่ยอะไรวะพี่มีนไอ้เหี้ยไม่เข้าใจมันเลยปะกำแบ
ไอสัตว์มึงก็ไม่มีแล้วมันเรียกร้องกับคนอื่น
จอดี้มีไหมจอดี้มีไหมกำอย่างนี้ได้ไหม
กำใดใครก่อ กำดอ
กำดอกูไหม
ดอแปลว่าประตูมันต้องบิด
โอ้ย เก็บใส่กระเป๋าไม่เฮีย
ไอสัตว์มีดรับได้โทรศัพท์มึงถือไว้ไม่ได้ ไอ้เหี้ย
สรุปยังไง
มึงหาทางตายเองเลยนี่ไหม
คือพอผมได้ฟังภาษิตของเขาผมก็งง แล้วผมก็ เดินข้ามถนน แล้ว รถก็ชนผมตายเลย
ตาย
เท่ากับพอโดน damage จาก ภาษิตของเขา
ไม่มีใครสู้เขาได้เลย
ว่าไม่ได้โดน damage หรอกแม่งกำลังคิดอยู่งงๆอ่ะเบอร์ไอ้เหี้ยแม่งพูดเลยวะรถชนตาย
อูโน่ชนะเกมนี้ไปเลยครับผม
ไม่โดน
ไม่สไตล์
สไตล์
ใหม่
ตรงนี้
คุณคิดอะไรอยู่ปะ
คิดถึงเธอ
เมื่อกี้มีเป็นกระซิบเธอรักเธออะ ไอ้เหี้ยคำถามสุดท้ายแล้วทิ้งไปคุณเจอเขาแล้วคุณรู้สึกอะไรที่คุณว้าวในตัวเขามากที่สุด
แบบ เด็กเหี้ยอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
สิ่งที่น่าว้าว
มันว้าวอย่างนะมันพูด
ว่ามันแบบภาพลักษณ์ที่เห็นกับตัวจริงที่เขาเป็นมันไม่เหมือนกันเนี่ย ก็เลยแบบว่าอ๋อมึงก็เป็นคนดีได้นี่
แต่ว่า
บนโลกนี้มีอยู่หลายร้อยภาษามึงเสือกเลือกพูดภาษาที่พูดแล้วฟังไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
พูดไปเรื่อย
เขาอะคุณพูดถึงเขาหน่อยปิดท้ายเลยวันนี้รายการเลยคุณว้าวอะไรพี่มีนรู้จักแกแล้วมีอะไรที่คุณรู้สึกไหม
สามคำที่ผมรู้สึกว่าพี่มีนเป็นคนที่ดีมากครับๆ
น้องชมแน่
very good
แค่นี้นะ แค่นี้เหรอ
ก็ very good
ก็ very good very good สามคำ
จบ
วันนั้นผมจะตกบันได เขาช้อนผมเลย
คว้าไว้
ใส่หน้า
ช้อนหน้าแกไอ้สัตว์ปั่นไส้นานแล้ว
ไม่ ผมไม่ถ่ายรายการแล้วขาผมไม่ค่อยดีแล้วพี่มีนแกก็แบบเหมือนแบบพยุงลงมาเลย ใช่ผมรู้สึกว่าแบบคือแต่ก่อนหน้านี้มันก็มีหลายๆการไปให้น้องไปส่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แกหลังจากกลับที่เที่ยวเงี้ยแกก็เดินออกมาส่งกับ คนเดียว แกเดินมาส่งคนเดียว
จะพูดอะไรจะพูดอะไร
ใช่ใช่เป็นพี่ที่น่าครับ
ครับผมโอเควันนี้ก็ได้สาระความรู้ดีๆนะครับทั้งข้อคิด
จริงเหรอได้สาระจริงเหรอ
โอ้โหได้เยอะมาก
โอเค
ได้หลายเรื่องมาก
จะไปรอดูในทีวี
ใช่ก็หลายๆคนคงได้เก็บเป็นข้อคิดในการพัฒนาตัวเองพัฒนาชีวิตนะครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะเติบโตมาแล้วก็เป็นแบบพี่มีนครับผม
โอเค
ขอบคุณอูโน่หลาวทองขอบคุณทางมีนด้วยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนฮะจบแล้วครับกับ Katanyu Tonight สวัสดีครับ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 
เพลงใหม่เขาเพราะนะ
ขอ
สักท่อนขอสักท่อน
คำพูดมากมายความหมายเท่าเดิม
นั่นแหละจ้านั่นแหละจ้า
เฮ้ย
ฝากไว้ครับข้อคิดสมัยนี้
ครับผม
ไอ้หนุ่มที่เธออวด เราให้พระไปสวดอภิธรรมแล้ว
เย้เท
ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
โอ้ยเฮียยังไม่ได้เผาเลย
อภิธรรมแล้ว คงไม่แคล้วกันหรอกจ้าจ้าจ้าเลเลมาดิลอน
พี่เอาไว้เลยไปเลยไป
สำหรับใครที่ดูรายการ Katanyu Tonight จบแล้วนะครับก็ฝากไปกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ
Katanyu Tonight